ดาราสาวปลื้มลูกชายคว้าเหรียญทองว่ายน้ำระดับประเทศ พร้อมดันเข้าทีมชาติ ตัวแม่สายสตรองลูกเกดเมทินีที่วันนี้ควงลูกชายสุดหล่อน้องสกายวัย สิบห้า ปีมาเปิดใจครั้งแรกหลังคว้ารางวัลเหรียญทองว่ายน้ำระดับประเทศ พร้อมโมเมนต์แม่ลูกสายฟาดทะเลาะกันตลอดเวลาผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ที่มีธัญญาธัญญาเรศและชมพู่ก่อนบ่ายเป็นพิธีกรดำเนินรายการ ล่าสุดได้รับรางวัลเหรียญทองระดับประเทศ ลูกเกดใช่ค่ะ เป็นการแข่งขัน สี่ร้อย เมตร ท่าผสมที่ได้เหรียญทองในรุ่นของเขาคืออายุ สิบสี่ถึงสิบห้า แล้วก็ได้เหรียญทองแดง สองร้อย เมตร ท่าผสมเช่นเดียวกัน ตอนนี้คืออันดับหนึ่งของเมืองไทย ในปีนี้สำหรับชิงแชมป์ในประเทศไทยแข่งทั้งหมด เจ็ด รายการได้เหรียญ สอง รายการ ซึ่งจริงๆท่าผสมเพิ่งมารู้ตัวว่าว่ายได้เมื่อปีที่แล้วตอนไปแข่งที่อังกฤษจริงๆเล็งท่าอื่นอยู่ก็ลอง สองร้อย กับ สี่ร้อย แล้วกันอยู่ดีๆว่ายทั้งเกดและคุณพ่อสกายงงคืออะไร แล้วก็ได้เหรียญทองจากอังกฤษท่าที่น้องสกายถนัดที่สุดคือท่าไหน สกาย คิดว่าฟรีสไตล์ลูกเกดเราคิดว่าที่สกายทำท่าผสมได้ดีเพราะว่าท่าอื่นๆยังไม่ค่อยเก่งโค้ชก็เลยฝึกตอนนี้ก็เลยโฟกัสท่าผสม รู้สึกยังไงบ้างตอนที่เราแตะขอบสระเพื่อนยังไม่ถึง สกาย ตอนที่เราว่ายหนึ่งร้อยเมตร อันแรกเห็นนำกับเพื่อนโอเคชนะได้ ลูกเกดแต่เพื่อนที่แข่งเขาจะเก่งท่าผีเสื้อ สกาย เราพูดกันก่อนจะว่ายว่าเขาจะเปิดท่าผีเสื้อเร็วมาก ตอนสกายรู้สกายก็อยู่กับเขา ลูกเกดคือเราจะต้องอยู่กับเขาไล่กับเขาให้ได้แล้วพอถึงท่าที่เราถนัดก็จะปื๊ดไปเลยคือเขาจะต้องวางแผน มี plan จะไปแข่งที่ไหนอีกไหม สกาย ซัมเมอร์จะไปอังกฤษอีกครั้ง ลูกเกดหวังว่าถ้าทำได้ดีจะเอาไปเจรจาเรื่องทุนเรียนที่เมืองนอก ตั้งแต่เริ่มแข่งขันว่ายน้ำมาได้มากี่เหรียญแล้ว สกาย หนึ่งร้อยกว่า ลูกเกดเยอะมากก็มีแข่งขันของโรงเรียนบ้างภาคใต้บ้างภาคกลางบ้างก็สะสมมาเรื่อยๆเคยไปแข่งที่เยอรมันมาด้วยมาเลเซียก็เคยไปแข่งที่บอกว่าจะขอทุนมี plan หรือยังว่าจะไปประเทศไหน ลูกเกดน่าจะอังกฤษแต่พอเข้ามหาลัยก็น่าจะเป็นอเมริกาที่เล็งเอาไว้ลูกชายทำรางวัลได้ขนาดนี้ภูมิใจไหม ลูกเกดมากๆเลยเห็นเขาตั้งใจเรียนตั้งใจซ้อมว่ายน้ำมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะตอนนี้เขาก็เป็นนักเรียนทุนที่โรงเรียนเขาก็ต้องมีเลเวลที่ต้องคิดอยู่เพื่อต่อทุนเก่งขนาดนี้มี plan จะเป็นนักกีฬาทีมชาติเลยไหม สกายยังไม่รู้แต่จะคะ plan ที่จะขอทุนไปเรียนเมืองนอกห่างหูห่างตาห่วงไหมแม่ลูกเกดไม่ค่อยเพราะว่าสกายเป็นเด็กที่ไม่ได้ติดคุณพ่อคุณแม่ไปที่ไหนก็เข้ากับคนได้ง่ายก็เลยไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไรแต่ถามว่าห่วงไหมก็ตามสไตล์คุณแม่ก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ plan ให้เขาไปเมืองนอกอายุเท่าลูกเกดสิ้นปีหน้าใจเกดตั้งแต่เขา baby จะให้เขาไปเรียนเมืองนอกตั้งแต่อายุ สิบสอง เกดคิดว่าสกายคงไม่ได้อยู่เมืองไทยหรอกพอโตแล้วเกดคิดว่าด้วยนิสัยเวที่เขาเป็นเขาน่าจะเหมาะกับการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ แม่เกดเป็นสายลุยกว่าจะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำให้ฝึกว่ายตั้งแต่สามเดือน ลูกเกดใช่ค่ะตอนที่สกายสามเดือนเริ่มส่งเรียนมีฟีลงอแงขี้เกียจซ้อมจังเลยมีไหมสกายมีเยอะมากก็บอกแม่แม่บอกว่าต้องทำก็ต้องทำลูกเกดไม่ค่ะเลโก้มาสมัยเขาเด็กเขาอินกับเลโก้มากก็บอกสกายถ้าหนูซ้อมแล้วชนะทำเวลาได้ดีเดี๋ยวหม่ามีซื้อเลโก้ให้อยากได้อันไหนบอกเลยเราพยายามไม่บังคับเขาแต่ก็พยายามบังคับแบบทางอ้อมก็เหมือนอัดฉีด แต่สมัยนี้ไม่ต้องอัดฉีดเองแล้วเพราะมีคนอื่นทั้งคุณยายใหญ่ยายตือยายตืออัดฉีดเป็นอะไรสกายให้เป็นเงินหมื่นลูกเกดถ้าห้ามโดนด่าด้วยนะป้าตือไม่ยอมเลยแต่ก่อนโอนเงินผ่านบัญชีเกดเดี๋ยวนี้โอนเข้าบัญชีสกายเลย สองคนนี้เห็นผูกพันกันแต่ก็มี feel ชอบทะเลาะกันลูกเกดใช่ค่ะบางทีก็นิดหน่อยจะเถียงกันอยู่ค่อนข้างบ่อย ซึ่งส่วนใหญ่ก็เถียงกันเรื่องไร้สาระ สองถึงสาม วันไปนอนบ้านเพื่อนไม่ติดต่อคุณแม่เลยสกายก็อยู่กับเพื่อนสนุกสกายเคยงอนแม่ไหมสกายก็มีแต่ไม่นานมีแฟนหรือยังสกายยังไม่มีมีเพื่อนอย่างมีสเปคไหมสกายไม่ลูกเกดตอนที่สกายเด็กหมามีบอกว่าให้สกายแต่งงานตอนอายุสี่สิบนะถ้าสกายเรียนมหาวิทยาลัยหมามีจะย้ายไปอยู่ใกล้ๆนะสกายร้องไห้ไม่ไม่ตอนนี้ความคิดเปลี่ยนไปบ้างไหมลูกเกดจริงๆตอนนั้นแค่พูดเล่นเราไม่ได้ปิดอยู่แล้วแต่เราคิดว่าด้วยตัวสกายเองไม่ได้คิดตรงนี้แต่ถ้าจะมีก็ขอให้เป็นนักกีฬาด้วยเนาะเพราะนักกีฬาด้วยกันเขาจะเข้าใจกันสกายใครที่ชอบก็เข้าใจอยู่แล้วไม่ใช่ต้องเป็นนักกีฬาตอนนี้ยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นแค่อยากเล่นเกมกับเพื่อนแม่ดูไหมสกายบัลูกเกดก็นิดหน่อยจะดุขี้บ่นก็ค่อนข้าง spoil เขาเหมือนกันเขารู้ว่าเวลาเขาอยากได้อะไรอยากซื้อของให้เข้าไปหาคนไหนเขาจะรู้